อ่ะสวัสดีคุณนักตกปลาครับ วันนี้มาซ้ำหมายเดิม เมื่อวานก็ได้ไปสองตัวนะมันก็หลุดไปตัวนึง เดี๋ยวมาซ้ำใหม่วันนี้ ฝนตกใหม่ๆด้วยนะ น่าจะกัดดีครับมาใช้เป็นปลายางตี โอ้โหหลุด อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้ใส่นี้ ใส่ไหนวะเนี่ย แรงโคตรดี โอ้ yes ชะโดจิบเหมือนเดิมครับ ตัวนี้กัด ปลายางคิงฟ็อกนะครับ โหต้องงัดข้ามผักตบแม่งโคตรเหนื่อย งั้นเดี๋ยวปลาให้ดูครับ ปลายางคิงฟ็อกครับ ตัวนี้ขึ้นจิบนะครับ แล้วผมก็ตีใส่เลย ก็เหยื่อตกมันก็กัดเลยครับ ตัวนี้ส่งไปหน่อยนึงนะ เดี๋ยวครับ แผลสวยๆแบบนี้ไม่หลุดแน่นอน หมายแบบนี้นะครับ เราต้องใช้เบ็ดที่มันเป็นเบ็ดทางเดียวนะครับ ถ้าเบ็ดสองทางสามทางนี่หมดสิทธิ์ไม่ได้ตัวแน่ อ่ะฝากผลงานด้วยครับปลายางคิงฟ็อก กับชะโดจิบไซส์สวยๆ สุดยอดครับผม ถ่ายรูปกัน ให้ดูน้ำหนักก่อน ตัวนี้ สี่โลครับ